เต๋อเริ่มแหวกแล้วเต๋อ
ไม่ผมไม่หนักใจตอนนี้หรอกหนักใจตอนกลับไปอ่ะมันดำมันจะไปซื้อครีมซื้ออะไรมาอีก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่บอกไอ้นอนเฝ้าอยู่
ฝรั่งไงผัวนั่งอยู่นี่เนาะ ผัว หนีแค่มุกทะเล เขาบอกว่าเจ้าแล้วได้เลย ได้ต่างประเทศ
ได้ไปได้ไปวิว ได้ไป
เอาไปเลย
เที่ยวมันเที่ยวมันเป็นพวกเที่ยว ไปไหนวะ นี่นอน
480หน้าอะไรพี่
ราคาที่มันดู
ผมดูราคา300
ฮะ เราเท้าเรือกล้วยเหรอ ไปคิดไป
นะ
ขี่ไปกี่กัน
ไม่เอาพี่
ฮะ โน้คนละลำ
ไปคนจะขี่แค่ตีไปเลย
ชื่นใจเหรอ ยัง เราเท้าเรือกล้วย
เจ้าให้เด็กๆนั่งเลยนะเอาตั้งเองนั่งเลย คือพัดหรือใครก็นั่งด้วยกัน
เราไม่เอาเด็กเลย
เด็กเกินเดี๋ยวสำลักน้ำ
ผู้ใหญ่นั่งสลับ
สำลักน้ำจังไดเขาก็พลิกลงคือเก่า
บอกเขาดิมีเด็กเขาไม่พลิก ก็ลากให้เด็กได้ภาพเฉย
อ๋อ
เราลากให้ได้ภาพว่าเด็กเล่นภาพแบบช้าๆถ้าพี่จะเทพี่เอาเด็กขึ้นให้เอาไปแล้วผู้ใหญ่วนเลยทีนี้ อยากเอาพลิกเอาคว่ำก็ว่าไป
กล้องด้วย ได้บอก ได้
อันนี้ก็เลี้ยงได้กับหลานเหรอเยี่ยวที่อีกนะ อ่ะเถอะเยี่ยวอีกลูก เยี่ยวอีกเยี่ยวอีกเยี่ยวอีก เยี่ยวอีกเยี่ยวอีกลูก อื้อเลยทีนี้ จากเยี่ยวเป็นอื้อเลยทีนี้ เฮ้ย <laughs>
ครับผม สบายดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อนุญาตถ่ายนะครับ
ป้าคุณลุง
สวัสดีครับ
ไม่ท่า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 
ป้ามาจาก
ขออนุญาตท่าเลยค่ะ
พี่มาจากประเทศ
มาเจอ FC ที่เกาะสมุย
เออ มาจากไหนเต๋อ
มาเมื่อวาน
ป้าเวลาถ่ายป้ามือซ้ายจับเลนไว้ มือซ้ายคุมเลน นั่นแหละคือมืออาชีพ
จำไทยมันนอกได้ก่อน
ครับ มันจะไม่ภาพนะครับอย่างภาพ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันตัวจริงกับใน YouTube อันไหนหน้าตาดีกว่ากันครับ
ตัวจริงหล่อนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
อุ้ยคิดเลยคิดเลยไม่ต้องกินเขาแล้ว
<laughs> อิ่ม
ยิ้ม
ขอโทษนะครับ
ค่ะ
อ๋อพักโรงแรมนี้เหรอครับ พักโรงแรมนี้นะครับ
เอากระดาษมาให้น้ำมนต์มาให้น้ำมนต์ถือเลย กระดาษมา ให้ลูกชายถือ นั่นมา
คนที่สอง จำได้
อันนี้สี่หนุ่มนี้มองสาวใช่ไหม อันนี้มองสาวไหมใส่แว่นตาหน่อยพี่
เราต้องบอกให้รู้เลยว่าเรามองเขา
<laughs> ใส่แว่นตาหน่อยใส่แว่นตาหน่อย อย่างลุงอะลุงเขายังใส่แว่นตานะ
ประการไว้
นี่ครับผมสี่หนุ่มมองสาวแต่ละคนละข้างเลยนะเนี่ย
มาจากประเทศไหนครับ
ใครสั่งไอลาเต้
สั่งลาเต้
ที่นี่ไม่ได้สั่งครับ
หัวทอง ร้อยแล้วมันเลย
โอ้ยลูกสาวไม่ตัวเปื่อยแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หาดที่แถวแถวโรงแรม ที่ลุงป้าเขาพักนะครับผมเนาะ ทางโน้นก็จะเป็นโขดหินเนาะ โอ้ทางโน้นมีโขดหินสวยๆนะครับผมเนาะ แต่นี่ก็ ลูกสาวไม่ตัวเปื่อยแล้วเหรอเนี่ย ลูกสาวตัวเปื่อยยังลูก ตัวเปื่อยยังคะ ว้าย หนูตัวเปื่อยยัง ตัวยังไม่เปื่อยอีกเหรอลูก <laughs> ยังไม่เปื่อยอีกแล้วตัวเปื่อย <laughs> แสบตาแน่นอน โอ้ยไปแล้วครับผมลูกสาวผม ตัวเปื่อยยัง <laughs> ยังไม่เปื่อยอ่ะอ่ะตัวเปื่อย นับตังไปไหนลูก นับตังเอาอะไร
เอามาถ่ายรูปเลยเด็กกันมา
เอาเด็กๆรวมตัวเร็ว เด็กๆรวมตัวเร็ว นับตังถ่ายรูปแล้ว โอ้ยดูท่านับตัง <laughs>
หนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวมันต้องทำไหนวะเนี่ย ทำไหนวะเนี่ย
คานไปไหนเนี่ยโอ้น้ำไม่ใช่คานน้ำซัด
พี่มาไปเลยนะ
<laughs> ตอนนั้นยิ้มนะ ตอนนั้นถือคลิปแล้ว
เดี๋ยว
ตอนนั้นถือคลิปแล้ว ทางนี้ขึ้นนะลูกเออ
นั่งกันเลย
อ้าวเด็กๆเร็ว ว้า เจอขึ้นใหญ่
มาไม่ทันขึ้นใหญ่มาแล้วมา หมดอย่างเดียว โอเค
<laughs> ไหนลูกไปไหน นะครับผมเด็กๆก็ยังเล่นน้ำนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อครับผมอย่าลืมนะครับผมผลิตภัณฑ์นะครับผมใครที่มาเล่นน้ำทะเลก็นะครับครีมกันแดด TP นะครับผม ครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ